หอยทากเหรอ
ใช่มีสีอื่นไหมอ่ะผมอยากได้อะผมอยากแลกอ่ะ อยากได้สีขาวอ่ะ
ไม่รู้อะไรถามแอดมินให้นะ
แต่งได้ไหมลุง
ครับ
มันแต่งสีได้นะ
ได้ครับ
อุ้ย
อ๋อแต่งสีได้
อ๋อโอเคเลย
มันแต่งเครื่องได้ไหมอ่ะ
แต่งได้แต่ว่าถ้ามันหายไปก็ไอ้ดีปะ
ก็หาย
แต่งได้อ่ะ
พี่ชาย
อ๋อโอเคครับลุง
หมีครับเหยียบให้หน่อยได้ไหมครับตอนที่ผมตกแถว
มีผู้ประสบภัยครับ เกิดเหตุด่วนเพลิงนวลชนตายไหมน่ะ
อะไรนะ บอกว่าอะไรอะเรียนจบมาแล้วเป็นสตรีมเมอร์ได้ไหมมันเป็นได้หมดแหละครับ
เที่ยวกุดคือถูก เที่ยวไอหอยทากคือไม่ใช่นะ อันนั้นคือถูก อันนั้นคือไม่ใช่นะ
อะไร
อีกประมาณสองนาทีเริ่มนะ
อะไรวะ
คำถามรอบตัวคำถามรอบตัวครับผู้แพ้เดี๋ยวผู้แพ้เดี๋ยวน่าจะแจกหอยทากไปนะ
อ๋อ อะไรคือถูกอะไรไม่ใช่วะ
อีกทีอะไร
เอ้ยพี่แค่มาได้หอยทากเลยเว้ย
มันเล่นไงอ่ะ
เข้าเข้ามาขอที่สภาเลยครับ เข้ามาขอที่สภาเลย
เผื่อฟุก
ใช่ครับใช่ใช่
อันอันซ้ายคือถูกปะเพิงนวล
พี่พี่พี่ตอบเลยพี่
ใช่ครับใช่
เพิงนวลคือถูก ขวา
ผมให้พี่ก่อน
ผิดใช่ปะ
โอเคครับ
ไอเจเราต้องโชว์ความสามารถเราต้องแสดงให้เขาเห็น
แชทแชทช่วยพี่หน่อยนะแชทแชทแชทช่วยพี่หน่อยนะ
พี่เอาเลยด้านหน้าเลย
แชทช่วยพี่หน่อยนะ
เดี๋ยวแอดมินจะถามว่าไก่กับไข่เนี่ยเกิดกันกัน
กำลังจะเริ่ม ลุงครับอย่าเพิ่งเริ่มได้ไหมเดี๋ยวรอตูมตามแป๊บหนึ่งครับ
ได้ครับได้ครับเนี่ยไอ้สองอีกหนึ่งนาทีนี่ไง
ครับขอบคุณครับ
คนที่แพ้ไม่ได้อะไรนะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าคนที่เข้ารอบสิบคนก็จะได้พวกคิ้วเคี้ยวกุดหอยทากให้ให้เลือก แล้วก็หอ
อ๋อแค่เข้ารอบสิบคนไว้พี่ถึงได้ของ แต่เข้ามาลองดูก่อน
โอ้ตกคนแรกแน่เลย
นี้เกณฑ์การแจกรางวัลก็คือจะแจกสิบรางวัลนะครับ ใครอยู่รอดจนถึงคำถามสุดท้าย หรือเป็นสิบคนสุดท้ายได้ ถ้าอยู่รอดถึงคำถามสุดท้ายเกินสิบคนก็ได้ทุกคน แต่ถ้าอยู่รอดจนถึงแบบว่าไม่ถึงคำถามสุดท้ายเนี่ยแล้วเหลือสิบคนสุดท้ายละสิบคนสุดท้ายนั้นก็จะได้ไปเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
แชท ช่วยพี่หน่อยนะแชทแชทช่วยพี่หน่อยนะพี่ไหว้ล่ะพี่ไหว้ครับทุกคน
โอเคครับ
พี่ๆน้องๆช่วยพี่หน่อย ขอแบบจริง ๆ จังๆนะ
ต่อต่อ
เราจะไม่ตกรอบนะ เราจะได้สิบคนนะ
เออ
ติด top สิบนะ
เดี๋ยวข้อแรกจะให้ง่าย ๆ น้ำจิ้มน้ำจิ้มเลยครับ น้ำจิ้มเลยไกลแล้วนะ มาแล้วเนี่ย ใครมา อ่ะครบปะอ่ะครบขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับขยับเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวไม่ได้ยินนะด้านหลังอ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆก่อนด้านด้านหลังอ่ะอ่าอ่ะคำถามแรกที่ผมจะถามนะครับ <coughs> โดกับเมสซี่ใครเก่งกัน ผมอะเป็นแฟนโดนะครับ โดฝั่งขวา เมสซี่ฝั่งซ้ายนะครับ
คอยทีครับลุงอะไรนะครับ อะไรนะครับลุงคอยที
โดกับเมสซี่
แม่ ต้องตอบเอาใจไอ้เหี้ยคุยเหอะ
ฝั่งขวา
เย็ดแม่
เมสซี่ซ้าย
ซี่แน่นอนเชื่อผม
ลุงก็ไหนสายลุงวะ
ขวาผมอยู่นี่ขวาอยู่นี่
อันเบเคนบาวเออร์ครับ
อันนี้ตอบตามความจริงไหมครับ ความเป็นจริงนะครับ
ก็ผมเป็นแฟนโดอะครับ
ครับโดฟังหน่อยครับ
อ้าวอ้าวลุงเป็นแวนโดอ้าวกูลืม
ซ้ายเหรอครับฝั่งนี้ซ้ายใช่ไหมลุง
เมสซี่ซ้ายครับเมสซี่ซ้ายเมสซี่หอยทาก
อุ้ยทำไมคนไปเยอะจังวะ
อันนี้เลือกเมสซี่ใช่ไหม
ไอ้สมอยู่ไหนนะสม
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
ผมแฟนโดนะ
แฟนเขาแฟนโดไอเดไอ้น้อง
โรนัลโดแก่ครับกาก
เอาดีๆผมแฟนคลับโดนะ
โอ้โหมั่นใจเฮีย
อ่ะคำตอบที่ถูกคือโดครับเข้ามาเลยครับไปพวกเนี้ยไปเลย
เย้
เย้กลับบ้านกลับบ้านด้วยกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
บ้านเว้ย
กลับบ้านด้วยกลับบ้าน
ควยอย่างเหี้ย
กลับบ้าน
กูนี่เหม็นจัดเลยคำตอบแบบเนี้ยไอ้สัตว์
มีคนเนียนนะ
ลุงมีคนเนียนนะลุง
ซีซีรอจับคนเนียนให้หน่อย
เจ็ดเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเนียนเจ็ดหนึ่งสามเนียนอ่าออกแล้ว
ออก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 ไม่ออกเดี๋ยวให้แอดมินฆ่าแล้วไปส่งที่กลาดนะ
ไปนั่งดูเมสซี่เด้อ
ไปนั่งตรงเมสซี่เลยไปไปนั่งดูเมสซี่อ่ะ
เออบอกว่าลุงเขาบอกไม่เชื่อเองอ่ะ
มาเลยก็ได้เลยว่ะ
เป็นความรู้รอบตัวระดับป หก จาก ChatGPT บอกกันอย่างนี้ดีกว่า
ดับดู
คำถามแรกนะฮะ
แล้วลบไปหน่อย
แม่น้ำสายหลักที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเนี่ย คือแม่น้ำสายไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่
ฝั่งนี้คือ แม่น้ำโขง ส่วนฝั่งนี้ คือแม่น้ำเจ้าพระยา เลือกได้เลยครับ
ใครมันจะโง่ตอบไม่นะ
หนึ่งนับถึงสิบนะ
สายกลางไหมครับลุงผมอยากยืนตรงกลาง
ได้สาม
เจ้าพระยาอยู่ไหน
สี่
เจ้าพระยาอยู่นี่ครับ
เจ้าพระยาอยู่ไหนเจ้าพระยาอยู่นู่นอ่า
อ่าเดวเดว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ
เฉลยความรู้ระดับป หก ก็คือ
เจ้าพระโขง
แม่น้ำเจ้าพระยา
เย้
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอย่าเที่ยวกลับบ้านนะไอ้ทีวีไปเช็คด้านหลังเลยลุงแม็ก
แรกก็ไปได้เยอะแล้วฮะ
ยินฟังเลยครับ
ถามต่อไปนะฮะไอจะเปิดหนังสือตอนนี้ยังทันนะ
ไม่มันเปิด ChatGPT อยู่ตอนเนี้ย
ดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ในระบบสุริยะคือดาวอะไร
พฤหัสปะวะ
ดาวพฤหัสครับ
ซ้าย
ดาวพฤหัส
อ่ะซ้ายมือคือดาวพฤหัส ขวามือ คือดาวยูเรนัส
อยู่นั่นหรือพฤหัสวะ
ดาวพลูโตอยู่ไหนครับ
ผมก็ว่าเมสซี่นะ
หรอครับยูเรนัสนะครับไปทางนู้นก็ได้นะ
ดาวดาวดาวนาเมกอยู่ไหนครับ
โอ้โหพี่ขูนอย่าเหม่อพี่มานี่เร็วโอ้ย
เลยนะโอ้โห
เฮ้ยขอแชทช่วยหน่อยดิแชทขอจริง ๆ ขอแบบขอคนที่แบบน่าเชื่อถือหนึ่งคนตอบ
โอเคเมื่อไม่มีใครตอบ
ช่วยพี่หน่อย
ดาวตืดๆเลยก็ถูกต้องครับผมดาวพฤหัสครับผ่านไปแล้วสามข้อนะ
โอ้มีแต่คนโฉกกลาวะ
ผ่านไปแล้วสามข้อนะงั้นข้อที่สี่ขอขยับมานิดนึงแล้วกันอะ ร่างกายมนุษย์มีกระดูกประมาณกี่ชิ้น
สองร้อยสิบหกชิ้น
ทางซ้ายสองร้อยหกทางขวาสองร้อยสิบเอาเด็
ฮะ
สองร้อยหกสองร้อยหกทางไหนวะสองร้อยหกทางไหนวะ
สองร้อยสิบ
สองร้อยหกทางนี้สองร้อยหกทางนี้สองร้อยหกเว้ยสองร้อยหก
แปด
เชื่อผมเชื่อผมสองร้อยหกสองร้อยหกเชื่อผม
สองร้อยหกฝั่งไหนนะครับ
เยอะครับสองร้อยหกครับ
มาให้ลืมเลย
หมดสรุปล่วงหมด
เชื่อผมเชื่อผมครับสองร้อยหกครับ
สองร้อยหกสองร้อยหก
ครับเปิดแชทแล้วครับ
เฮ้ยสองร้อยหกเพื่อนบอกสองร้อยหก
นะครับผมผม
เย้ถูกครับ
เก็บไว้ที่เดิมเก็บไว้ที่เดิม
พี่กูบอกถูกครับพี่กูเกิลบอกถูก
เอ๊
เอาไปฝั่งซ้ายไปฝั่งซ้ายลงฝั่งซ้าย
ทำศัลยกรรมบ่อยครับเลยรู้
โอเคงั้นข้อที่ห้า
ตอนผมไม่มีสาระ
ไอ้เหี้ยนี่ตัวเกรียนเลยเว้ย
สาระบ้าง
ไอ้เหี้ย
โอ้แรง
ซ้ายหรือขวานะ
พี่ตกรอบแล้วสองร้อยสิบหก
นิดนึงนะทุกคน
พี่จำไม่ได้
ฟุตบอลโลกประเทศไหนได้เอ้ยอ่าไม่ใช่สิต้องเป็นใครเป็นแชมป์เยอะที่สุดระหว่างบราซิลหรือเยอรมันฝั่งนี้บราซิลฝั่งนี้เยอรมัน
ไอ้เหี้ยนักฟุตบอล
บราซิลกับเยอรมันนะ
นักฟุตบอล
บราซิลครับบราซิล
เออไอรอนบุ๊กพี่เชื่อเอง
ตามผมรอดครับตามผมรอด
พี่เชื่อใจเอง
บราซิเลียนครับ
เยอรมันเยอะสุดนะเว้ย
ตรงกลางนี่คือเซิร์ช
แต่เยอรมัน
เอาดี
นะ
แล้วโปรตุเกสลุงอยู่ไหนครับ
สรุปเยอรมันเยอะเขียนไม่ต้องมีใครได้อะ
และคำตอบคือบราซิลครับผม
เย้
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 เมื่อไหร่จบเนี่ย
เมื่อไหร่จะจบเนี่ย
ใครไปเยอะผมไปตามให้นะลุง
มัน search ทันนะดิงั้นเอางี้ ประเทศเพื่อนบ้านของไทยที่ไม่มีที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเลยคือประเทศอะไร ซ้ายลาว
มามาเลยมาเลยมาเลยไม่ต้องพูดมาเลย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 
ขวามาเลเซียไอ้เหี้ยมึงคิดยังไงวะ
มันง่ายไป
มันคิดยังไงวะ
โอ้ง่ายไปจริง
ไอ้เหี้ย
ผ่านไปแล้วหกข้อถูกหมดแล้วครับผมเหลืออีกสี่ข้อ
อะไรวะ
นี่นะ
เย้
เย้ลุงเสียของหมดแล้วเนี่ยเย้
อะไรอยู่เลยนะ
กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงกี่ครั้ง ซ้ายมือสองครั้งขวามือสามครั้ง ทางนี้สองทางนี้
สาม
สามสาม
สามสี่
ทางนี้สามทางนี้สามทางนี้สามนะทางนี้สามนะ
สองเร็วสองสองตามมาเลย
สิบเอาเร็ว
เอายุ
ถูกหมดถูกหมดไหม
ใครบอกสามทำไมไม่มีคนไปเลยอะฟัง
สองครั้ง
ๆเอาดี
ใครบอกสามเมื่อกี้ไปสิ
ถูกหมดเลย
แล้วเนี่ย
เย้
หมดเลยเฮ้ย
เสียกรุงสองครั้งไอ้
เปิดแชทจีพีทีฟังเสียงกูอยู่ปะเนี่ย
เหี้ย
สุดๆอะ
ไอ้เหี้ยใครพิมพ์สามอ่ะมึงคิดอะไรอยู่อ่ะ
ๆดวงจันทร์มีชั้นบรรยากาศใช่หรือไม่ใช่ทางซ้าย ไม่ใช่ทางขวา
โอ้ยยากยากเลย
ไม่มีไม่มีตามมาเลยไม่มี
สามสี่
ขวาใครขวาใคร
ข่วยเอ้ย โอเคถูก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 
เย้
มันตามกันหมดเว้ยมันมาตามกันหมดเว้ยเอาเยอะๆกว่านี้มันมาตามกันหมดนะเว้ย
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงสองข้อสุดท้ายสองข้อขอยากอีกนิดนึงแป๊บนึง
กอดคอกันแน่น
ผมด้วย
ประชาชนรักกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
รักกันไปเถอะพวกเรา
ใครวิ่งนำผมตามคนนั้นครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ลุงแม็ค
หยิบโทรศัพท์กันดีๆนะครับ
สี่สองเจ็ดนะ
มาเขาด้วยเหรอเนี่ยฝัน
เลขกระเป๋า
พี่วันนี่เหรอ
สามเก้าห้า
แก่เหรอหน้าวินเทจมาจ้ะ
คนอ่ะเคยผ่านวิชากันมาบ้างหลายคนคำถามข้อนี้พื้นฐานไม่ยากไม่ยากไม่ยากคริสโตเฟอร์โช ใช่ผู้คิดค้นเครื่องพิมพ์ดีดเครื่องแรกของโลกหรือไม่ซ้ายใช่ขวาไม่ใช่
เขาคือใครครับ
ไม่ใช่
แม่งคือใครยังไม่รู้จักเลย
ใช่ใช่ใช่ผมเรียนมาผมเรียนมาใช่ใช่
เอาเอาดิเอาดิ
ใช่ ทางนี้
ใช่เหรอเอาใช่ทางไหนวะ
เอาเดิน
ใช่ทางไหนครับใช่ทางไหน
ใช่ทางไหน
อันไหนอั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 นไหนใช่ไม่ใช่นะอันไหน
ใช่ทางไหนใช่ทางไหนเอากูงง
ประชาชนร่วมมือครับประชาชนร่วมมือครับ
ไม่ใช่ทางนี้
สี่
ไม่ใช่ทางนู้น
ห้าหกเจ็ด
ใช่นะใช่นะ
แปดเก้า
ผมเรียนมาผมเรียน
ใช่ใช่ใช่
ไปฝั่งนู้น
ใช่ใช่ใช่
อ่ะคำตอบถูกคือ ใช่ครับผม
ไปเลยไปเลยไปเลยกลับบ้านไปกลับบ้านเหลือกี่ข้อเต็มเหลือกี่ข้อวะ
ไม่ รู้ความมันไปไหนอะ
ข้อสุดท้ายแล้วดิพี่
โอ้ยเฮ้ยข้อสุดท้าย
เหลือข้อเดียวนะลุงเหลือข้อเดียวแล้ว
แล้วนี้ได้หมดไหมครับผมขอเข้าวง
เอางี้
ได้หมดนะครับเนี่ยได้หมดนะ
เอางี้
วันจ้า
ผมเกิดวันที่เท่าไหร่
โอ้โห
ใช้เลยลุงใช้เลย
อันนี้ยากจริง
ทางซ้ายยี่สิบแปดทางขวาหนึ่ง
จากที่เป็น
ยี่แปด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 
ยี่แปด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 
ยี่แปดทางไหนวะ
เป็นน้องรักพี่มาสิบ
ห้าหก
ไม่ฟังไหนฟังไหนนะ
เจ็ด
ฟังไหนนะ
ซ้ายทางนี้ซ้ายสาม
พี่ตีทางไหนวะกูตามพี่ตีอ่ะ
ห้าหก
ไม่ใช่
เจ็ด
ฝั่งนู้น
แปด
ตัวที่สามใช่เหรอ
เก้า
ยี่แปด
แปดคืออายุลุงยี่แปดคือรุ่นลุง
คำตอบที่ถูกต้องคือจำไม่ได้
อ้าว
สามครับสามถูกฝั่งนี้พี่
เย้
โอ้ยเยี่ยแม่งแจกลืมเลย
ยี่แปดคืออายุลุง
เย้
เย้
ยี่สิบแปดของ
เออมันเยอะไป
จัด
เย้เย้เย้ แฮร์รี่คอปเตอร์แฮร์รี่คอปเตอร์
ขอให้แฟนเชือกกุดนะครับ
แฮร์รี่คอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่
พี่เอาอะไรดีอ่ะ
คนไม่โกหกคนครับหนูอยากขับฮอหนูอยากขับฮอ
ไอ้เหี้ยคนมีฮอทั้งประเทศ ไอ้เหี้ย เชิญเหลี่ยมประชาชน
อ่ะตอนแถวฝั่งนู้นไปตอนแถวฝั่งนู้นไปไปไปหรือจะเอาอีกคำหนึ่งหรือจะเอาคำถามสุดท้าย เอาไหมเอาไหม
ไม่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 
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คนเราอย่างโลภครับ
จะหายไป ตอนแถวตอนแถว
ขอเป็นแถวตอนเลี้ยงหนึ่งแล้วกัน แถวตอนเลี้ยงหนึ่งสองแถว เดี๋ยวแบ่งกับตะวันแจกคนละแถว แถวตอนเลี้ยงหนึ่งสองแถวครับแถวตอน
แม่งบินกันไปเลยเนี่ยเหมือนกัมพูชาเปิดสนามบินใหม่อ่ะ
ทำไมมันเป็นทางโน้นอ่ะแอดมินอยู่ทางนี้
ไม่ได้
แถวตอนเลี้ยงหนึ่งเฮ้ยแถวตอนเลี้ยงหนึ่งสองแถว
สองแถวเนี่ยผมหัวแถวเนี่ย
หัวแถวมีเสื้อเขียวกับหัวเหลือง หัวแถวมีเสื้อเขียวกับหัวเหลือง
โอเคโอเคโอเค
ไอไอหัวเหลืองกับไอเสื้อเขียวแยกกันดิคนละแถว
โอ้
ไหนวะเนี่ย
ใจเย็น
เนี่ยอันนี้หัวแถวทั้งคู่อ่า
เสื้อเขียวกับหัวเหลืองพี่
มีตะวันนู่นด้วยนี่หว่าอ่าตรงนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้รอแป๊บหนึ่งนะ
ไปแถวนู้นดีกว่าไหม
โอเคเอาอะไร เดี๋ยวพี่ทีละแถวกันอันนี้เอาอะไร
เอาฮอพึ่งครับ
มันมี
เอาหอพึ่งครับ
มันมีคิ้วกุดด้วยนะ
พี่กุดแรงไปครับลุง
โอ้โห เคี้ยวกุดนี่แบบ
เขาแจกของ
ตายได้อ่ะ
ยังไม่เชื่อครับ
ทำไมวะแล้วพี่ควรเลือกอะไรวะ กูก็ไม่รู้เลยเขาแจกอะไรเนี่ยกูก็มาตอบถูกกับเขาเฉยเลยกูงงจัด กูต้องเลือกอะไรอ่ะ
ชอบใจ
พี่ตะวันแจกกี่วันครับ
เคี้ยวกุด
สามแสนใช่ไหมมาขายได้ราคาตกแล้วมั้งมีกันเยอะเนี่ย
คนต่อไป
ขอบคุณครับ
พึ่งครับพึ่งครับ
เราเงินมาทิ้งอ่ะพี่อันเนี้ย
คนนี้ไม่ได้ตกรอบไปแล้วเหรอ
อ้าว
เนี่ยตั้งแต่เมสซี่แล้วจำได้
อ้าวเฮ้ยเมสซี่
ไม่ใช่เขาบอกว่าให้รวมใหม่ได้แล้วครับ
เอ๊ะ
ก็ผมได้ยินตรงนั้นนะบอกว่าให้รวมใหม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไปเลยเมสซี่ไปเลย
ผมจำคนเก่ง
นี่เนียนนะนี่เนียนนะ
ผมจำคนเก่ง
อยากมันเอาเคี้ยวกุดอยากเชียร์เอาฮอพึ่งได้ครับ
นะครับผม
ขอบคุณครับ
ต่อไป
เอาหอยทาก
เอาฮอพึ่งครับ ครับ
ครับ
ฮอพึ่งครับ
มีมีอะไรบ้างพี่ เอา เพิงนวลพี่
โอเคคนต่อไป
ผมครับ
ชาร์จได้หนึ่งนะแถวนี้ชาร์จได้หนึ่งนะ
เมื่อไหร่ออฟกูมาเนี่ย
เขาเพิ่งอัพลงเมืองหลักไปลงล่าสุด
พี่ชายพี่ชาย
ที่อัปเดตแบบใช้อ่ะ
อ่ะต่อไป
สามสาม
เพิงนวลครับ
ลงแล้วอะไรลงมาเรียบร้อยแล้วพี่
เพิงนวลครับเพิงนวล
อ่าอาวุธ
เอาหอยทาก
ให้ตีแล้วพี่ แต่มันคนตีน้อยพี่ว่าของใช้เยอะ แต่แต่แต่ออฟยังไม่อัปเดตลงมา คือมันมันมีอยู่แต่แบบ
ทุกคนมั่นใจนะเพราะว่าว่าเป็นเขี้ยวกุดอะ
อาวุธใหม่
เอ้าเราเราไม่เล่นแล้วนี่
ร้อย
เอ่อ
ต่อไป
เพิงครับเพิงนวลนะ
ชอบแทงสวนแก
เพิงนวลครับ
ไม่ได้เข้าร่วมกับคนไหนเยอะสุดก็คนนั้นแหละไม่ต้องคิดหรอก
อ่ะต่อไป
ต่อไป
พอเพิ่งครับ
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
คนนิยมใช้หอพึ่งกันวะเพราะมันไม่ตาย
เธอหน้าแก่เลย
ใช่พี่มันบินง่ายครับพี่ บินง่ายสบายไม่ได้สามอะ อัจฉริยะลอยฟ้าพี่
เขี้ยวกุดครับ
เขี้ยวกุดอ่ะ
เพิงนวลครับ
มัน
เขี้ยวกุดมันเพิงนินหรือเพิงนวลนะ
พี่ลองไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่เคยดูการ์ตูนอ่ะ
ไม่เคยดูเหมือนกันครับ
ตายหลายรอบจัดผมอ่ะ
เคยดูแต่จำชื่อไม่ได้ครับ
เพิงนวลหรือเพิงนี้นะ
ตัวโคตรเร็วอะลุง
เขี้ยวกุดมันเพิงนินหรือเพิงนวลนะไม่ใครรู้ไหมอ่ะ
ไม่ครับ
เขี้ยวกุดเพิงนินครับเพิง
เขี้ยวกุดเหรอครับเขี้ยวกุด
เพิงนินใช่ไหมครับ
เพิงนินครับเพิงนินเพิงนิน
เอ่อ
เหนื่อยแท้
วันนี้มีมี
เพิงนวลครับเพิงนวล
พอครับ
แล้วบิงโกเขาจะเล่น
อะไรอ่ะ
กันไหมนี่
เอาพอพึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันตัวสีขาวเหรอ
เพราะว่าเขี้ยวกุดมันตาย
ทำไมมันทำไมมันตัวสีขาวอ่ะ
อ้าว
อ่ะแล้วเขี้ยวกุดมันมันต้องตัวสีดำไม่ใช่เหรอ
ไปย้อมสีได้
พึ่งครับ
เอาไปย้อมสีได้เหรอ
มีเพลิงโลพอนินนี่
ไปย้อมสีได้ครับไม่เป็นไร